ทุกคืนก่อนนอน เรามักพกความกังวลและความเหนื่อยล้าไปพร้อมกับร่างกาย จนบางครั้งแม้หลับไปแล้ว ใจก็ยังไม่พักจริงๆ การสวดมนต์ก่อนนอนจึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือการชำระใจให้สงบและพร้อมรับวันใหม่ ทุกถ้อยคำสวดเปรียบเหมือนการปลอบโยนตนเอง ช่วยให้ใจคลายกังวล และแทนที่ด้วยความสงบอุ่นใจ แม้บทสวดจะสั้น แต่พลังของความตั้งใจนั้นยิ่งใหญ่ เมื่อสวดเสร็จ หากน้อมใจแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น ใจก็จะนุ่มนวล พร้อมปล่อยวางเรื่องราวทั้งวัน และเข้าสู่การพักผ่อนที่แท้จริง จำไว้นะ การสวดมนต์ก่อนนอน คือการปิดบันทึกวันเก่า และเปิดประตูสู่ใจที่สงบในวันใหม่ แม้โลกภายนอกจะไม่เปลี่ยน แต่ใจเราจะเปลี่ยน และนั่นคือพลังที่แท้จริง ฝากกดติดตามช่อง เพื่อรับแรงบันดาลใจ และธรรมะใกล้ตัวทุกวันครับ